สรุปนะคะอากาบงเวอร์สามนะคะ มีจำหน่ายที่หน้างานวันคอนของน้องแบมนะคะ ที่ประเทศเกาหลีนะคะแกใครที่ไปคอนที่เกาหลีก็คือ คุณจะได้เป็นหนึ่งในนั้นที่จะได้ครอบครองแล้วก็สัมผัสแล้วก็เห็นมันเป็นคนแรก ๆ เออแก แกหนึ่งคนหนึ่งบัตรคอนเสิร์ตหรือว่าต่อหนึ่งชื่อหนึ่งคนนะคะ สามารถซื้อได้ไม่เกินจำนวน สอง ชิ้นนะคะสำหรับอากาบงนะทุกคน ยังไงก็แบบขอให้ทุกคนโชคดี คือเขาก็บอกว่าเออประมาณว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดหรือว่าอาจจะจำหน่ายจนกว่าสินค้าจะหมดแล้วให้ทุกคนก็ไป pre-order ตามเว็บไซต์ต่างๆที่พวกเขาได้แจ้งมา ดังนั้น ใครที่ไปเกาหลีก็คือห้ามพลาดเลยนะแก แล้วก็จะมาแจ้งเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่มีคนทักกันเข้ามาถามหลังไมค์หรือว่าถามกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ใหม่รับหิ้วอากาบงที่เก่าไหมก็คือไม่ได้รับหิ้วนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งบัตรคอนเสิร์ตอะจำนวนหนึ่งชื่อต่อหนึ่งคนอะสามารถซื้อได้แค่ สอง อันเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนของกู๊ดหน้างานอย่างอื่นที่เป็นของน้องแบมที่น้องแบมแบบจำหน่ายจริงหรือขายจริงๆ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องรอให้เขาประกาศออกมาอีกทีอย่างเป็นทางการทาง official ก่อนว่าเออเขาจะมีจำหน่ายหน้างานไหมหรือว่าอะไรใดๆ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งว่าจะรับหิ้วไหมแต่ว่าคิดว่ากู๊ดหน้างานอาจจะรับหิ้วนะคะทุกคนค่ะแต่ก็คือรอรายละเอียดทาง official ประกาศออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แต่อากาบงคือไม่ได้รับหิ้วนะทุกคนเพราะว่าเขาจำกัดจำนวนชิ้นหนึ่งคนต่อสองชิ้นแค่นั้นเองแต่คือแบบแกฉันจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้จับสองบงที่จะต้องได้จับอากาบงอันใหม่นี้เออ